แกงป่า ร้านพี่แตน สุดยอดไหมโดสุดยอดไหม
ครับ
ยกไปล้างนะ
ล้างนะ
ครับเพื่อนๆครับมาดู พี่แตมแกงป่าแหละฮะอ๋อนี่น้ำซุปลงไปก่อนเลย น้ำซุปลงไปก่อนเต็มๆเลยครับ เดือดแล้วน้ำซุปเดือดแล้วน้ำเล้ง พริกเล้ง มีพริกแกงป่า ใช่ไหมฮะพี่แตน ลงไปแล้วพริกแกงป่าลงไปแล้วครับ กระเทียมสับ พริก หอมเลยอ่ะหอมเลยอ่ะเนี่ย ปรุงครับ น้ำตาลชูรส เกลือครับ <laughs> ใส่ไปเถอะ อบครับ แต่เร่งไฟครับ แกงป่านี่ต้องไฟแรงๆนะ บรรยากาศ คนเริ่มมาแล้วครับนี่ ตอนนี้ ตอนเย็นคนเริ่มมาแล้ว แกงป่าปลากราย ปลากรายลง กระชายซอยครับ เครื่อง กะเพรา ถั่วฝักยาวแล้วก็พริกเขียวแดงครับ น้ำปลาลง พี่ก็มาถาม ก็ใน YouTube ครับพี่ช่องโดโด้พาเที่ยว <laughs> ใน YouTube
เดี๋ยวเราก็เปิดเจออีก
ใช่ครับ พิมพ์คำว่าโดโด้พาเที่ยวฮะใน YouTube
อย่าลืมไปกดติดตามกันนะจ๊ะ
<laughs> นี่ครับ มาแล้วเสร็จแล้ว เกลือเพิ่มเกลือไปหน่อย น้ำปลานิด แกงป่าครับแกงป่าหอม ว้าว ลูกค้าลุมล้อมแล้วครับตอนนี้ ลูกค้ายืนเรียงเต็มหน้าร้านเลยครับ ขึ้นปุ๊บลูกค้ายืนรอแล้วครับแกงป่า ท่านทองอินครับผม1ถุงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปชิมกันที่บ้านครับ น่าจะรส โอ้รสชาติน่าจะร้อนแรงอ่ะเผ็ดร้อนเผ็ดชา เพราะว่าเมื่อกี้ยืนอยู่หน้าเตานี่กลิ่นนี่เผ็ดร้อนเผ็ดชาจริงครับ
เพื่อนๆครับ มาถึงบ้านแล้วครับ เราอาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อยครับ
อาบน้ำ
แล้วผมก็เอา แกงป่าปลากราย
ปากกาย
ของร้าน พี่แตนนะครับ
พี่แตน
ตลาด สินรวยดีนะ แต่ตลาดชาวบ้านก็มักจะเรียกว่า
ครับ
ตลาดเพชรเกษม 41 ตอนนี้ผมมีเนื้อแดดเดียวอยู่ เพื่อนๆจำคลิปได้ไหมครับ
อืม
คลิปเนื้อแดดเดียวเจ้าอิสลาม ท่าอิฐ
อืม ว่า
ผมซื้อไว้เป็นประจำ มีติดตู้เย็นอยู่เป็นประจำครับ ก็เลยมาทอด กินกับนี่ กินกับเจ้า
โย่
แกงป่า
ซิมลอง
พี่โดชอบไหม
นะครับ
ชอบไหมอ่ะพี่โดกินเลย
ว่า
พี่โดกินเลยเอาคลิปแกงป่านะพี่โดไปกินแต่เนื้อเอาแกงป่าด้วย
นะ
เอาช้อนไว้ ช้อนวางไว้
อืม
ช้อนวางไว้
เอาละ
ช้อนวางไว้นี่มันช้อนกลาง
อ่า
กินช้อนกับช้อนไหม เอาไหมไม่เอากินแกงป่าไหม
อ่า
ชิมสิชิมแกงป่าสิเอาไหม เอาไหม แซ่บบอ
ใช่แบบจำ
แซ่บไหมแซ่บหลาย
บัวตรงบัวบาน
บัวตูมบัวบานมันชื่อเพลงแล้ว เอาไหมอ่ะ กินแกงป่าหน่อย
ดี
เดี๋ยวผมชิมครับ
อืมอื
ชิมน้ำแกงก่อนนะครับ
ม
เพื่อนๆครับ
ไม่ยอม อืม
โอ้ย แซ่บ กลิ่นแบบ ถึงเครื่องฮะ ได้กลิ่นแบบถึงเครื่องเลยครับ แซ่บจริงๆนะครับเพื่อนๆโอ้ กินกับข้าวก่อน กินกับข้าวก่อน หยิบเนื้อมาแล้วก็มีเนื้อแบบเนื้อบดด้วยนะฮะ เนื้อบด ชอบน้ำเยอะๆ พี่โดกินแต่นี่กินแต่นี่แล้วไหมน้ำแกงป่าไหมเอาไหม เอาไหมแซ่บไหมอ่ะราด
อืม
ราดอย่างนี้ มากินสิอ่ะเอาช้อน ตักราดนะ นะครับ นะ พี่โดชอบในตัวแล้ว โดกินช้อนกับช้อนเลย ช้อนกับช้อนเลย มีเนื้อแดดเดียวติดมาด้วยครับ
อืม
พี่โดชอบแล้วครับ สุดยอดจริงครับ
ใช่นะ
กินเนื้อแบบ เป็นชิ้นมาบ้าง แล้วก็ แกงป่า แกงป่านี่รสแซ่บถึงใจนะครับ
อืม
มีมะเขือขื่นด้วยหอม
อืม
อยู่โดกินแกงป่า <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่เผ็ดนะครับ
ลมพัดเย็น
แต่พี่โดกินน่ะ เผ็ดนะครับพี่โดกินรสจัด อร่อยครับ
จัง
รสชาติดีมาก
ได้
อร่อยมาก
นะ
ครับ โดกินข้าวด้วยนะ
สไปเดอร์แมน
กดน้ำแกงตามนะครับ สุดยอด สุดยอด รสชาติสุดยอดจริงๆ ก็เพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวก็มีนโยบายนะครับ ที่จะแนะนำร้านอาหารที่อร่อย ดีมีคุณภาพนะครับ ให้เพื่อนๆได้รู้จักหลายๆร้านนะครับ เพื่อนๆก็กดติดตามเอาไว้นะครับว่า มีร้านตรงไหนที่ ผมไปชิมแล้วก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ
อืม
ในเพื่อต่อสู้กับภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ร้านค้าเหล่านี้เนี่ยที่เขาขายถูกได้แต่คุณภาพดีเนี่ย
พัดลม
เขาต้องขายเป็นจำนวนมากๆนะครับเขาถึงจะมีกำไรแล้วก็อยู่ได้ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันไปอุดหนุนนะฮะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยแต่ละร้านเขาขายดีอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าผมมาพูดว่าเขาขายไม่ดีแล้วก็ที่จะมาพูดเชียร์ให้ไปซื้อเขาขายดีอยู่แล้วแต่ว่า
อันนี้ ใช่
ก็อยากให้เขามีกำลังใจครับเพื่อนๆครับมีกำลังใจในการทำ อาหารดีๆรสชาติดีแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับเพื่อนๆครับ งั้นเดี๋ยวผมจะรับประทานต่อกับพี่โดให้อร่อยครับเจอกันคลิปต่อไปครับขอบพระคุณครับโดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เรื่อง อร่อยไม่อร่อยพี่โอโดขอดหมดถ้วยเลยครับ แกงป่า ร้านพี่แตน สุดยอดไหมโดสุดยอดไหม
เอาเลยครับ
ยกไปล้างนะ
ล้างฮะ